เราจะได้เห็น Cameraman ที่มีไม้พร้อมบวกแบบบางระจัน แต่ก็โดน Skibidi Toilet ชาร์จจนล้มลงไป และจังหวะที่เขาโดนกระทืบอยู่ ตัวของ Point of View Cameraman ก็เลยแกะสลักระเบิดเวลา เอาน้อยหน่าไปกิน และทำให้ Skibidi Toilet ตัวที่อยู่ข้างหน้าโดนหยุดเวลาลง ซึ่งระเบิดได้มีอานุภาพในการหยุดเวลาที่ 5 วินาทีเท่านั้น Cameraman ที่พอได้เปรียบหน่อย ก็ขี้เล่น ล้อเลียน Skibidi Toilet และกดชักโครกลงไปในที่สุด ก่อนที่ Cameraman ผู้ขี้เล่นคนนั้น จะโดน Buzzsaw Skibidi Toilet ปาดหัว Cameraman จนขาดกระเด็นแบบคมๆ Point of View Cameraman บอกว่า อิบอายทำไงดีวะดิวแมน ดิวแมนบอกว่าใจเย็นเพื่อน เราต้องทำแบบนี้ ก่อนที่ดิวแมนจะหยิบอะไรสักอย่างขึ้นมา แล้วก็เอาไปเจาะพื้น Point of View Cameraman บอกอะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นจะมี Mutant Skibidi Toilet โผล่มาแบบ Chainsaw Man มาก มาพร้อมกับใบเลื่อยทันใดนั้นเองก่อนที่ Point of View Cameraman เราจะตุย เราก็ได้เห็นตัวของ Skibidi Toilet ที่โอ้โห มาแหวกแนวจัดๆ เป็น Skibidi Toilet ที่มีกล้องถ่ายรูปแบบ DSLR สวมที่หัว และยังมีจานดาวเทียมอีกด้วย นอกจากนั้นในทีวีของเขายังเขียนว่า ระวังทีวีได้ปรากฏตัว ซึ่งพวกมันก็คุยปรึกษากันแบบจริงจังมากครับ ก่อนที่ TV Man จะปรากฏตัวจริง ๆ แสดงว่าไอ้เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้สามารถรับรู้ได้ถึงพลังวาร์ปได้ว่าใครจะมานั่นเอง แต่โชคยังดีที่ TV Man ไม่ได้มาคนเดียว เขามาพร้อมกับ Large Clockman ที่มีพลังในการหยุดเวลา The World หยุดเวลาได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะนับเวลาถอยหลังอีกครั้ง และบอกว่า เฮ้ย ก่อนที่จะหมดเวลาด่วนเลย Point of View Cameraman และ Cameraman ทุกคนรู้งานครับ ทุกคนวิ่งและพยายามฆ่าพวก Skibidi Toilet ให้ได้มากที่สุด Large Speaker Man มาถึงก็กระโดดถีบไปหนึ่งตัว ส่วน Point of View Cameraman ปามีดมั้งนะ ผมมองไม่ชัดจริงๆ ปามีดไปใส่ตัวของ Skibidi Toilet ครับ Large Drill Man ไม่รอช้า หยิบระเบิด C4 ให้ Point of View Cameraman Point of View Cameraman เอาระเบิดยัดปากใส่ Skibidi Toilet ใบเลื่อย ที่ฆ่าเพื่อนของเขาก่อนที่จะตบหน้าไปหนึ่งที ไอ้เวร เอ็งปาดหัวเพื่อนข้า ทันใดนั้นเวลาก็กลับมาเดินอีกครั้ง และระเบิดก็ได้ทำงาน ตูม Skibidi Toilet ตัวหนึ่งหันหลังกลับมา Point of View Cameraman ชูนิ้วกลางใส่ และวิ่งหนี แต่แล้ว Titan Cameraman ร่างปรสิตก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ที่เราจะเห็นว่าลำแสงเป็นสีเหลือง มันพยายามที่จะยิง Point of View Cameraman ทิ้ง แต่ Titan Speakerman ก็ได้มาช่วยเอาไว้ Titan Speakerman เองก็พยายามที่จะหาปรสิต มันไม่มีโว้ย Titan Speakerman นี่เอ็งไม่ได้ตามข่าวกับเพื่อนเลยหรือไง เขาโดนระเบิดจากข้างหลังและทำให้กระเด็นออกมา หลังจากนั้น Titan Cameraman ก็ยิงกระสุนสาดใส่รัวๆครับ จังหวะนั้นเอง ตัวของ Titan Drillman ก็ได้ขุดมาแล้วครับ ลาก Titan Cameraman ลงหลุมไป แล้วพอ Titan Cameraman ติดชะงัก Titan Speakerman ก็พยายามหาปรสิตอีกครั้ง เอ๊ะ หรือว่ามันดึงได้เหรอ ผมงงแล้วนะ Titan Cameraman ต่อย Titan Speakerman กระเด็น ก่อนที่เขาจะใช้ jetpack ดันตัวเองขึ้นมาทำให้หลุดออกมาจากหลุมไปได้ แต่ Titan Drillman บอกช้าก่อน เอาโซ่ดึง Titan Cameraman เอาไว้ แล้วเหวี่ยงเขาลงกับพื้น ทันใดนั้น Titan Speakerman ก็ให้ Point of View Cameraman เข้าไปในฐานทัพที่ Titan Clockman โดนล็อกเอาไว้ ภายในฐานทัพเราจะได้เห็นไททันคอกแมนที่เรียกได้ว่าเละโคตรๆเละเป็นโจ๊ก เละแบบเละเลย และเราจะได้เห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่เดินเข้าไปสำรวจตัวของไททันคอกแมนหลังจากนั้นเราจะได้เห็น TV Man พารัสคอกแมนวาร์ปมารวมไปถึงสปีกเกอร์วูแมนที่มายืนรออยู่ด้วย แต่เบื้องหลังของไททันคอกแมนมันมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา โดยที่ตัวของเขามีความคล้ายกับวิศวกรอย่างมาก ไม่ใช่ว่าข้างหลังไททันคอกแมนโดนเจาะเละไปแล้วนะ มันมาถึงก็จับ Cameraman ตัวหนึ่งที่เดินแจ่นไปข้างหน้าเผาทันที ตุยเย่ไปเลยสปีกเกอร์วูแมนไม่รอช้ากระโดดเข้าไป เขาโดดเข้าไปถีบถังข้างบน จนทำให้มีชิ้นส่วนหลุดออกมา ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวของฝาครอบที่กดครับ แต่ตัวของสปีกเกอร์วูแมนโดนจับเอาไว้ และก่อนที่เธอจะโดนเผา พี่คิริโตะของเราเอาอีกแล้ว พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ พุ่งเข้าป่าหน้ากากหลุดไป และปืนของเจ้า Skibidi Toilet ยักษ์ตัวนี้ ก็โดนทำให้เป็นน้ำแข็งครับ อันนี้ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้มันเป็นน้ำแข็งครับ ก่อนที่เขาจะโดน Camera Woman เอาปืนมายิงแบบโหดจัดๆครับ ปังปังปังตุย แล้วเราจะได้เห็นพี่คิริโตะอุ้มสปีกเกอร์วูแมนมาแบบเจ้าหญิงเลยฮะ ก่อนที่จะกดไลค์และสปีกเกอร์วูแมนก็ปรบมือให้ คือในจักรวาลนี้พี่คิริโตะของเราดูตัวเล็กน่ารักมากเลยครับ ทันใดนั้นกลุ่มของ Cameraman ก็ได้เอาตัวของนาฬิกาแมงมุมไปติดล้อมรอบครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าล้อมเสร็จแล้วน่าจะสามารถย้อนเวลาช่วยไททันคอกแมนได้ อารมณ์แบบว่าวาดวงแหวนบูชายัญ แต่ทันใดนั้นเอง ตัวของนาฬิกาแมงมุม3ขา หรือว่าผมควรเรียกว่าสไทเดอร์ดี เพราะว่ามันมีแค่3ขา ก็ได้พังลง รวมไปถึงพวกตัวของนาฬิกาเองก็เวียนหัวหน้ามืดอีกด้วย ก่อนที่จะเฉลยว่าเป็นพลังของแม่เหล็กที่มาจากตัวของ Giant Magnetic Skibidi Toilet นั่นเอง ก่อนที่จะตัดจบไปแบบละครไทย ก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ